สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับวันนี้เสียงไมค์เปลี่ยนไปครับไมค์แตก
ยังไม่ได้ซื้อใหม่อีก
แบบเยี่ยนะ
ตังค์ไม่
อืม
ทำไม GPS ตกแล้วอ่ะ
ไม่รู้
เป็นไร
ไอ้ข่าวสารเขาไอ้เทียนคุณเทียนเปลี่ยนเซิร์ฟให้เป็น19ใส่จะ20พอ
ยัง
เสียงสต็อกไอ้น้อง
ยัง
มันทำเลยก็ได้แต่ของมันยังไม่ฟูมันยังเป็นเบต้าอยู่
ชื่อคนสร้าง อีก108 กิโลเมตรโอ้ยเองเออต้องชอบแน่ๆเลยเกมแบบเนี้ย อีก5 วิพัดไป วู้ ไอ้เหี้ยแล้วเกมมันจริงจังจังวะไอ้เหี้ย5จิกทำไมมันดูจริงจังจังเลย
อ้าวเขาอยากทำจริงจังเขาผิดหรอ
<laughs> ไม่ผิด เพลงของนายซะไอ้น้อง เราถึงที่สวีเดน
ไอ้เหี้ยมึงอัดคลิป
อะไรก็ตามเราอะไรวะ
แล้วมีคนพูดด้วยอย่างนี้ไม่เหมือนเสียงในหัวเลยเว้ย
<laughs> เสียงไมค์ครับไอ้น้องนี่คือร่างไมค์ครับ ไอ้เกมแม่งดูจริงจังมากเลย กูเห็นเขาทำอีกเกมหนึ่งทำไมมันมาอีกเกมหนึ่งได้ไงวะไอ้เหี้ย
ไม่รู้เว้ย
นายพร้อมหรือยัง What the fuck ทำไมมันเป็นอีกเกมหนึ่ง
นี่ก็ตกนี่
โอ้ยจริงจังมากเลยทำไมเขาทำดูจริงจังจังเลย เวลาหน่วยออกรับปฏิบัติการโอ้ย <laughs> ไอ้ฟอส เจ๊เกินเอ็มดีขาสั้นพลาไปน้อง
อะไรวะ
เอ้ยเอาคือบินกูหายละขาสั้นล่างพลาไปน้อง อ่ะกดปุ่มไป โอ้ย ก่อนที่ stream กูจะเล่นไม่ได้ โอ้ย เฮ้ยเนี่ย ปึ๊บลงแบบขี้เกียจ วู้ เอ้ยหน่วยรับพิเศษ MD ขาสั้นพรามออกตัว
จะมีใครรู้เลย
แล้วเมื่อไหร่ อะไรนะ เลสกูจะทำเกมใหม่วะ ไม่ใช่จันเลส
ดานี่อ่ะ
ไม่ใช่จันเลสนะคนที่ทำ DK Inventor
ดานี่อ่ะ
กูก็รอดานี่อย่างเดียว้
โอ เปิดแล้ว ปึ๊บ เข้าไปเลยโหมดเนื้อเรื่อง โอ้ย โอ้ยกระตุก <laughs> กระตุก โอ้ยเอ้ยมีคอมให้เล่นด้วย
ไอวินว่างปะ ไอวินว่างปะ
ไม่งั้นกูไม่มานั่งเล่นเกมนี้หรอก
ไอวิน ไม่มึงว่างไหมดูในไม่มีไมค์
ไม่เห็นอ่ะ
ดูในไม่มีไมค์
กูเปิดค้างไว้เนี่ยเอ้ยมีเกม <laughs> มีเกมให้เล่นด้วยโอ้ยชื่อเกมเต็มเลย เอ้ยมีเกมให้ได้ของเกมอ่ะคือยังไงวะ
สนุกนะเว้ย
เอาคอมเอ้ยทัตตี้ไอ้ตอนไอ้เกิดแบทเทิลกราวขอเล่นเลยปี2017ไอ้น้อง
แม่งไม่ให้เล่นเลยเฮีย
ไปเข้าเกมเอาจะ crash เอาสัตว์เลย เกมมัน <laughs> มันเป็นเกมในเกมอะคือยังไงวะเนี่ยมันก็เล่นไม่ได้ด้วยนะ โอ้ยมาแล้วเอ้ยอุกาชาละอุกาอุกา
แต่ยังไม่เคยฟังมา
ทำไมเกมมันเป็นของเกมก๊อปเกมก๊อปวะ เรามาเล่นเกมนี้กันเถอะนะครับ
เกมก๊อปเกมตัวเองไอ้เหี้ย
เออประมาณนั้นเลยเว้ย ไปเข้ากูจะสิงร่างกด
เอ้ยวินทำไมจะเล่นเกม
F
Amanda Adventure ไหม
โอ้ยเข้าไปดูในร่าง โหลดดิน scene อ้าวโหลด scene ใหม่ what the fuck โอ้ยเกมดับไอ้เหี้ยถอนเกมนี้ไอ้เหี้ยเกมดับไอ้สัตว์เดี๋ยวเปลี่ยนเฮ้ยมันเล่นได้หลายเกม <laughs> เกมในเกมไอ้เหี้ยไปเล่นอีกเกมหนึ่ง
ผล
เออมาละไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมันเป็นเกมในเกมวะโอ้ยโอ้คือตายคือตาย
มันรู้เหรอ
ไปแล้วน่าสนใจ
ไอ้เวน อ๋ออ๋อ เออเออ ไอ้เวนโอ้ยเหี้ยมันมามันออกวะเนี่ย
ถ้าปรับสปริงไหมวะ
ไอ้เหี้ย
แล้วแต่
ปืนมันปืนไอ้สัตว์
กินแล้ว
ไอ้หุ่นกระป๋อง เอ้ยกดออกไม่ได้ เออ restart เปลี่ยนเกมเอ้ยถอดเกมออกหุ่นยนต์ก็ไม่เล่นละ นี่อะไรโอ้ย Physics Fighter
ไอ้เซตไอ้ มันคือเกมอะไรวะ
ไป เออเข้าละ โอ้ยบจีไอ้น้อง
อะไรวะ
มีมีดมีเท้าด้วย
โอ้ยโอล่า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 
Decaying Winter วิน
เฮ้ยชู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  ไอ้ปลามีได้ด้วยชู เข้ามา เฮ้ยชู
อุ้ยไอตีนไว
ชูเฮ้ย ชูชูชูเฮ้ย ชู เฮ้ยชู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  ชู
ไม่มีมีดเลยอ่ะ
นี่กระจอกจริงๆเอ้า
กลายเป็นหินเหลือตายแล้ว
เฮ้ยโหอันนี้น่าจะเซียน
ท่านฉิงวังชองเล่วิน
เฮ้ยโอ้โหใครมันม้วนตัว เฮ้ยพวกนักเลงโอ้ยมันเก๋เก๋เกินเก๋เกิน
วินก่อน
ชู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  เฮ้ยไอ้พวกเกียร์ที่เก่งมาก
ฉิงวังชองเล่วิน
เฮ้ย ตายแล้ว กูตายแล้วเริ่มใหม่เลยเปลี่ยนเกม
แล้ว
ลงบอกในเวอร์ชันใหม่ โยนทิ้งอ่ะไป มันเล่นหลายคนได้ปะมันมีเขียนว่าออนไลน์ PVP แต่ว่ามันเขียนว่า PVP
เข้าไปแล้วแบบเล่นคนละเกมบอกให้กูถอดแผ่นมึงกำลังเล่นอยู่
มามองหน้ากูไอ้เหี้ยแล้วมองหน้ากู อันนี้คือกูใช่ไหมเนี่ยไอ้เหี้ยมนุษย์เยติไอ้สัส มึงเดินดิแล้วกูเป็นตัวอะไร อ๋อเดินละ ตรงนี้ เดินตรงนี้ เอ้ยฟังกูบังหำโอ้ยต้องลากตัวละครกูเอ้ยกูควบคุมความเป็นจริง ไป
ก๊อตก๊อตวินก๊อตก๊อตวินก๊อต
ไอ้เอ้ย
วินดู พวกกูตอนเล่นมาวินพวกกูตอนเล่นมา
อูกะอูกะ วางของ อูกะปุ่ม
กูบอกกูบอกกูกะกูกะ
แล้วปุ่ม escape มีไหนวะ
ไม่มีโว้ย
เอ้ยอูกะวางของอูกะโอเคอูกะอูกะเฮ้ย เกาะ
อะไรวะ
ของหลวง เกาะเกาะ
<laughs> คนบ้า
เกาะเอ้ยเหี้ยหินไม่ฟิวไอ้สัสนี่ได้ของอุ้ยซองของเกาะเกาะเฮ้ยหยิบต้นไม้เฮ้ยหนักนึกเฮ้ย เฮ้ยต้นไม้หนักอะไรเฮ้ยสร้างขวานเฮ้ยมักลากกวางกันเถอะหยิบดาบว้าววะละ
มึงจะไปฆ่าบ๊อบเหรอวิน
ฆ่ามัน ฆ่ามันเร็วไปวิ่งซะเร็วเลยสัตว์ฆ่ามัน เอ้ยบนป่ารอเนื้อ
อุกาอุกาอุบาอุบา
เฮ้ยเจอเพื่อนเจอเพื่อนทักทายสวัสดีครับ เพื่อนพ่อโดนต่อย ไอ้เหี้ยกูหลับเลย
คนต่อไป
โอ้ยตายเลย
ไอ้ วินรู้จักว่าความโหดร้ายของมนุษย์อะ
ไอ้เหี้ย กูเกลียดเกมเกมกลางเกมไกลเลย ไอ้ Robot Forever เอาไป
เหรอ
ไปเล่นมันออนไลน์ PVP ยังไงกูถามจริง
เดี๋ยวกูถอดเครื่องมึงไงวินมึงเล่นอยู่กูถอดออกมาเลย
โอ้ย
กำลังมันเลย
น่ากลัวโอ้ยมีปืนห้อย ดิคิงเฮ้ยอะไรวะ เฮ้ย เหี้ยอะไรเนี่ยโอ้ เฮ้ยลูกซอง ลูกซองพอไปตะกี้ ไอ้เหี้ยแล้วปืนไม่เสียงยิงโคตรม่วงกูตายกับกูไอ้สัส ยูซี่ โอ้โหแล้วมันจะสู้กับหุ่นยนต์อันตรายอย่างนี้ยังไง ไอ้เหี้ยต้อง reload ด้วยรู้เปล่าไม่ต้อง ตุ้ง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 กูเก่งดีที่อิงวินเทอร์มาไอ้กากกูมันที่หนึ่งโทษทีว่ะ
เออวิน วิน
แล้วเสียงยิงโคตรเหี้ยเลยอะไรเนี่ย
วิน ถ้ามึงว่ามึงลองทำเล่นกับกูไหม live stream Decaying Winter แบบจะเป็นโหมดโฮเอาอะนั่งเล่นไปเรื่อยๆ ทิ้งลิงก์ให้คนเข้าอะวิน
เฮ้ยหุ่นยนต์มีปืนหุ่นยนต์มีปืน เฮ้ยระบอดเฮ้ยมีภาคสองด้วยเฮ้ยไอเราไปเล่นภาคสองกัน ต้นเกมโอ้ย versus one versus one อะไรวะเฮ้ยโอเค ยังไงอ่ะ เอ้ยมีการเล่น map อื่นด้วย เฮ้ย แล้วกูจะต่อยมึง เฮ้ย โอ้ยโอ้โหแล้วปืนแม่งกากกว่าอันเก่า เอ้ยปืน reload เอ้ย reload เฮ้ย
ไอ้วินต้องกด R อันนี้ต้องกด R แล้วเว้ย
เอ้ยมันกดได้แล้ว reload นะ
ถ้าไม่เหลือมันตูดจัง ถ้ามึงติดนิสัย Decaying Winter มาไม่ต้องกลัวว่าไม่มีกระสุนใช้เฮียมีตลอดเลย
แล้วทำไมมันเป็นปืนเดิม
สไตล์ สไตล์นี้นึกถึงอะไรวะดาหนีเลยเนาะไอ้เฮียแบบอย่างเงี้ย
เออ โอ้ เฮ้ยปืนนี่โกงมาก เฮ้ยโอ้โห AK
AK ไอ้น้อง
AKM ฮะ what เฮ้ยเล็งทำไมมันเป็นปืนระเบิดเล่น reload ได้เยี่ยมาก
<laughs>
What
เดี๋ยว
เอ้ากูตายระเบิดตัวเอง อันนี้ปืนธรรมดา ไม่มีอะไรแรง
ไอ้เหี้ย
เอ้ยมันสนุกดีว่ะภาคสองภาคสองสนุกภาคสองสนุก
มันสมดุลไงสัส
หุ่นยนต์ไม่โกงมากภาคแรกแม่งเหี้ยไม่รู้
ภาคแรกอะวิ
เอาเฮียกูดูปิดตันไอ้สัตว์
เอ้ยเอ้ยค่อย หยิบดิหยิบ เอ้ยปืนไฟฟ้า กูภาคนี้อาจจะโกงกว่านะ
War Machine ไงวินตอนแรกที่มึงได้อะไอ้ปืน War Machine
reload ได้เหี้ยมาก เกลียด
<laughs> ไม่เจอแค่เก็บ
เดี๋ยวไปทำแอนิเมชันแม่ง
ในไม่ได้ combat อะ
reload ไอ้เหี้ย
มัน
แล้วมันอยู่ได้เหี้ยมาก อุ้ย
อ้าว
ระเบิดโอ้โกงโกงโกง
War Machine War Machine มันยิงได้ระเบิดได้
กากา
ฮะ
โอ้โหแล้วชัดการแม่งทำลายล้างไอ้เหี้ย
KG KG วิน
เฮ้ยเอจีนะข้างเอาโดนระเบิดตัวเองตาย เฮ้ย ต้องยิงจุดอ่อน โอ้พอดีเล่นเกมดิชิงมาเยอะเนาะไม่เกือบตายปวดจริง ยิงเข้าหัวยิงเข้าหัวโทษทีว่ะเอ้ยยิงโดนตัวเองด้วยไอ้เกมมันสมจริงขึ้นมาละ เออยูออนเย่